สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณอาจารย์หมอวรุณ แล้วก็อาจารย์ดา อาจารย์คมเอก อาจารย์หน่อย ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่คริสตจักรบ่อน้ำองุ่นใหม่ค่ะ พระองค์ก็ให้พี่น้องไปที่บ้านแล้วก็ปลดปล่อยหนูและครอบครัว ก็มีโอกาสยอมกับสามี แล้วก็ได้กราบเท้าสามี ก็รับการเปลี่ยนแปลงในการเงินของหนูค่ะ แล้วก็ได้ยอมต่อพระเจ้า และพระเจ้าก็ให้ธุรกิจใหม่เป็นไก่ทอดสูตรหาดใหญ่ คือของสูตรของพี่น้องอะค่ะ คือขายดีมาก ทอดออกมานี่ก็คือหมดเลยอะค่ะ คือขายมา3 วัน วันที่4ก็ขยาย เตาทอดเป็น2เตาเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ชื่นชมยินดีมากค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตค่ะ ที่พระองค์ให้มาคือยิ่งใหญ่มาก คืออัศจรรย์มากที่ได้รับสิ่งนี้คือเราไม่สมควรที่จะได้รับ แต่พระเจ้าก็ให้สิ่งเหล่านี้กับเรา ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ติดตามพระเจ้ามาก็ ขอบคุณพระเจ้า แต่เราไม่ได้มาหาพระพร แต่พระเจ้าก็อวยพรเราค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ที่ผ่านมาที่เคยเซ้งร้านไปอะค่ะ หนูก็ขอแค่ 50,000 นะคะ พี่น้องขอแค่ 50,000 พระเจ้าก็ให้ถึง 250,000 เลย ก็อยากขอบคุณพระคุณของพระเจ้า แล้วก็ตอนนี้หนูมาเปิดร้านใหม่อะค่ะ ที่เพิ่งเปิดได้4 วันเนาะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้า สามีก็ได้รับการปลดปล่อยอะค่ะ
ตั้งแต่ไปค่ายตั้งแต่ปีก่อนๆไปค่ายก็ไปแบบไม่ค่อยจะเท่าไหร่แต่เที่ยวนี้ได้เข้าไปเล่นกับพวกด้วยอะไรนิดหน่อยก็พอเปิดใจได้ที่พระเจ้าทรงเปิด ใจแบบเข้าถึงเพื่อนฝูงเขาได้บ้าง ทั้งที่เมื่อก่อนเรายังไม่ไปเลยไม่รู้จักใครเลย แต่พอไปถึงที่ค่ายคนนี้ก็อยู่ที่โบสถ์เราเหรอนี่ก็พวกเดียวกันอยู่ที่โบสถ์เรา ทั้งนั้นเลย แล้วเราไม่ค่อยจะรู้จักไม่ค่อยได้เห็นใคร ตั้งแต่นั้นมารู้สึกจะเปิดใจมากขึ้น และการธุรกิจ การงานก็ดีขึ้น รู้สึกมันไวมาก ถ้าไม่ใช่พระเจ้าหรือความรักของพระเจ้าคงทำไม่ได้ตามลำพังของตัวเองก็ทำมาหลายปีก็เหมือนเดิม เมื่อ2-3 วันก็เห็นผลเลย ด้วยความรักจากพระเจ้าคงเปลี่ยนแปลงคิดว่าคงจะดีขึ้นสูงขึ้นต่อไป ไม่เป็นเหมือนเดิมต่อไปแล้วจากความรักของพระเจ้าครับยาก็ดีขึ้นจากเมื่อก่อนพูดคำเสียงสามคำ
เอเมน
เดี๋ยวนี้ก็ฟังมากขึ้นครับ
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนก็รู้นะพระเจ้ารักเราเราก็ อยากดีแต่ส่วนมากเราก็จะดื้อไม่ค่อยตาม ไม่ค่อยจะอ่อนต่อพระเจ้า รู้ทั้งรู้พระเจ้ารักเราแต่เรายังทำไม่ได้ยังดื้อ ไปการเมืองบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่พยายามจะลดลง รู้ว่าเราไม่ชอบฝ่ายไหนแต่เราต้องเกรงใจว่าอำนาจนั้นเป็นของพระเจ้าไม่รู้ใครจะแย่งชิงไปแต่ก็ยังเป็นของพระเจ้าอยู่
เอเมน เอเมน
เราต้องเกรงใจพระเจ้าเข้าใจถึงตอนนี้เราก็จะ พยายามจะลดลง จะไม่ค่อยเลี้ยงมากนะครับ
ก็เมื่อก่อนก็คือตอนแรกอ่ะไม่มีเงินเลยค่ะเดือนแรกที่ไปดูรถค่ะไม่มีเงินเลยแล้วสามีก็ไปดูด้วยกันแล้วสามีก็หนูก็เลยบอกสามีว่าให้ไปดูเลยเรามีพระเจ้าเดี๋ยวก็ได้เองเงี้ยค่ะหลังจากนั้นประมาณเดือนหรือ2 เดือนเนี่ยค่ะก็ไป มีเงิน250,000แต่รถอ่ะ900,000ค่ะแล้วก็จะไปคุยว่าเราจะดาว 25% แต่ตอนแรกเราก็บอกว่าเราอยากได้เงินสด <laughs> แต่เราไม่มีเงินค่ะเราไม่มีเงินนะคะแล้วก็ ไปทำสัญญาเรียบร้อยค่ะกลับมาแล้วก็ถามน้องแฟนถามว่า คือดาวเท่าไหร่หรอก็บอกว่าดาว 25% แล้วก็ส่งเดือนละ10,000กว่า ก็เขาก็หนูก็บอกว่า เดือนส่งเดือน10,000กว่าแล้วเขาบอกว่า จะทำไมต้องเสียดอกเงี้ยค่ะเท่ากับว่าต้องเสียดอกแสนกว่าบาทนะคะแต่ว่า ในการอัศจรรย์ของพระเจ้าค่ะพระเจ้าก็ให้เงินสดจากน้องแฟนมาให้หนูได้เงินสดซื้อแล้วก็เป็นชื่อของหนูเลยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณพระเจ้าอีกเรื่องนึงก็ได้อยู่บ้านฟรีได้ประมาณ 17 ปีอะค่ะคือไม่ต้องเช่าบ้านอยู่เลยค่ะก็อยากสรรเสริญพระเจ้าถึงการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วก็ได้มาอยู่โบสถ์น้ำองุ่นใหม่ได้เจอพี่น้องที่จริงใจต่อกันได้เจอพี่น้องที่แสนดีก็อยากขอบคุณพระเจ้ามากๆ
ดีใจมากครับพี่น้องที่พี่น้องได้ฟังคำพยานหรือคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ขึ้นมาเราไม่ได้มาจากลิงและพระองค์สร้างให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มีความรักมี มโนธรรมรู้ผิดรู้ชอบสัตว์ไม่มีมโนธรรม สัตว์ไม่สามารถสร้างเครื่องบินได้แต่มนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้าในพระฉายของพระเจ้าอยากชวนพี่น้องให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้สร้าง พี่น้องพระองค์ส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้ว พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตเพื่อรับความบาปของพี่น้องพี่น้องไม่ต้องไปใช้โทษกรรมนะครับเราถูกสอนมาว่าเราต้องไปใช้โทษกรรมในอดีตที่เราทำมาเราไม่ต้องใช้โทษกรรมเพราะพระเยซูรับโทษกรรมแทนเราไปแล้วเราเพียงแต่ยอม รับการยกโทษบาปกลับใจจากความบาปและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและเราก็จะเริ่มมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์หนังสือโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าตามที่ผมพูดนะครับสิ่งนี้ผมอธิษฐานเมื่อ40ปีมาแล้วข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐาน ขอกลับคืนดีกับพระองค์ ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกกลับใจ จากความบาป ขอบคุณพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงสิ้นพระชน บนไม้กางเขน ไถ่บาปให้ลูก เอาคำสาปแช่งออกไปจากลูก เอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป เอาความยากจนออกไป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ขอพระองค์ทรงนั่ง บนบัลลังก์ชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ กลับใจทุกๆวัน รับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ในนามพระเยซู เอเมนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าเมตตานำพี่น้องให้ไปพบคริสตจักรที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้พี่น้องได้รับใช้พระเจ้าเกิดผลนำคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายขอพระเจ้าเปิดประตูสวรรค์เทพระพรให้แก่พี่น้อง รักษาโรคพี่น้องให้หายป่วยอย่างอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูเอาคำสาปแช่งออกไปในนามพระเยซูผีร้ายวิญญาณชั่วจงออกจากชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายรอบข้างในพระนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับพบพี่น้องในคำพยานอื่นและในคำสอนอื่นๆนะครับยินดีที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ